สวัสดีค่ะ One Day Channel นะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำเมนูบ้านๆนะคะ ถั่วแขกต้มใส่เนื้อหมูนะคะ วิธีต้มก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่เนื้อหมู ใส่ถั่ว ใส่น้ำมัน ใส่เกลือแค่นี้นะคะ เมนูนี้เราก็จะมาเตรียมอุปอุปกรณ์เครื่องวัสดุเพื่อมาผัดใส่ซี่โครงไก่นะคะ เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็เตรียมเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่กระทะลงไป หลังจากนั้นเราก็ใส่ใส่เครื่องปรุงตามที่ชอบได้เลย แล้วก็คนให้มันสุก แล้วก็เตรียมจานมาเพื่อเสิร์ฟอาหารมื้อเย็นได้เลยนะคะทุกคน เรามาดูหน้าตาที่เราทำเสร็จเลยดีกว่า จริงๆมันก็ไม่น่ากินหรอกแต่มันก็อร่อยดี เมนูสอง เมนูที่สาม น้ำพริก เราก็ใส่ตามที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ตำเข้าไปได้เลย ปรุงรสตามที่ชอบ แล้วก็บิดมะนาว จากใส่จานแล้วก็เตรียมข้าวมากินได้เลยนะคะทุกคน เราจะมาโชว์อาหารที่เราเตรียมได้นะคะ เมนูที่หนึ่งนะ เมนูที่สอง แล้วก็เมนูที่สามนะคะ จากข้าวใส่จานได้เลยนะคะ เตรียมกินข้าวนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ คำแรกนี่อร่อยมาก คำที่สองก็อร่อย คำที่สามที่สี่หมดจานไปแล้ว มันก็ยังอร่อยอยู่ บ๊ายบาย